สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสนองผล เหมือนตุ่มน้ำวางหงายรับสายชล ย่อมเต็มจนด้วยอุทกที่ตกลง สามเณรอานุภาพ เผ่าเมืองพล โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน วัดคีรีวันต์ ขอเจริญพร